สวัสดีครับผมมัทก้าส์ channel ครับเมื่อนี้ มาหับน้องครับน้องมาตั้งแต่ กาญจนะบุรีสั่นเพิ่นว่า น้องไส้ครับน้องไส้ เมื่อนี้พาขับรถคลาสสิกครับ
แน่
คลาสสิกจริงๆครับบอกเลย รถตั้งแต่สมัยอ่าห้าสิบปีขึ้นหลังครับแต่ว่าแบบเป็นรุ่นคลาสสิกนะ ผู้ใดเห็นแบบ ยังไงล่ะ นักสะสมเห็นนี่ผมคิดว่าราคาที่สูงอยู่นะ เมื่อนี้สิพาน้องไปยามพี่น้องครับยามพี่น้องที่บ้านเกิดนะ พาไปยามเอื้อยพร้อมครับเอาเขียดน้อยไปฝากไปต้อนนั่น
เกือบมาก
บรรยากาศครับบรรยากาศหนทางโอ้ทางโคตรโค้งหลายเลยนี่ อุบัติเหตุหลายพี่น้อง เราบริยานว่าเฮ็ดไปก็ยี่สิบไปล่ะ บรรยากาศครับใกล้เข้าบ้านแล้วพี่น้อง เมืองคลาสสิกเขารถแดนหกสิบนี่นะเบิ่งเบิ่งเลียนไหมเบิ่งเลียนไหม เบิ่งหน้าปัดครับ หน้าปัดคลาสสิกมากๆครับบอกเลย ที่เด็ดมากครับพี่น้อง แล้วเจอกันบ้านบ้านครับเราจับกล้องอยู่ย้ำลงรถ ครับผมก็อีฮอดบ้านเกิดแล้วครับ อันนี้เป็นร้านมันครับผม
เกิดจะโรงพยาบาลแม่นบ่
เดี๋ยวฮอดบ้านเกิดแล้วพี่น้องเดี๋ยวส่งให้แก้วัดดีบาทกันเดี๋ยวอีพาไปเรียน ว่าไม่ได้ไปเรียนดอกเคยมาแล้วพี่น้อง
แน่
นั่นเขาขี่มอไซค์มา
เดี๋ยวลงไปพี่น้องที่นี่ ไปไปโอ้พี่น้องขาต้อน
เกิดจากใดบัดนี้
ขาต้อนรับหลายอีหลีนี่พี่น้อง
มันเปิดยังไงวะ
โอ้ รถขาดสิก
มันคาดซีเกินมันเปิดว่าเปิดนี่
เอาลงลงลง
เอาเปิดแล้วแม่งไหม
ลงมาลงมา
คาดซีกับคาดซีเกิน
โอ้รถขาดสิกพี่น้อง
ไอ้กอยสวัสดีครับไอ้กอยสวัสดีครับ
เขาไปพ่อที่เสียที่ว่าเขาไปสอบผู้ใหญ่มึงมานำ อ้าวไปเอาชาไปใส่ล่ะ
กูมาพอบ้านเกิด <laughs> เดี๋ยว ไอ้นี่สิเมื่อย่ำได้นี่ไอ้นี่ไหม
อ๋อก็ฟังเดียวทุกกันแล้ว
บ่เมื่อนบ่นี่ โอ้บ่เมื่อเอาสั่น
เออทุกกันแล้วตัวใกล้อ่ะ
สงกรานต์แล้ว โอเคครับโอเค เดี๋ยวมื้อแลงมีปาร์ตี้ว่าซั่น
ได้อยู่บ่สอนเสีย
ได้ตัว
ว่าสิเอาเขียดไปให้อยู่สงสัยบ่ได้ไปแล้วล่ะพ้อกันอยู่นี่พอดี ว่าสิเอาเขียดน้อยไปฝากอยู่
พี่นิดหน่อยเฮ็ดหยังคิดฮอดเด้อ
อย่าฟ้าวเมื่อเว้ย
เอา
เมื่อไปไสอยู่นี่
เราสิได้สอบ ของไผนี่
ให้สอบ
บ่สอบห้าโมง
ของพ่อดีแล้ว
เออเมื่อก่อนโลดซั่น เล่นนำพี่น้องกัน ต่อยเมื่อก่อน
ว่ามาจอดเด่นนี่อย่างนี้เงี้ยบ่ทันได้น้องมามา ไอ้ปองสิสอ
นำยายตัวเพิ่นบ่ไปเฮ็ดงาน โอ้ ยังอันเฮ็ดยังอันซื้อ ซื้อหวยวะ
คือเลข
โอ้ยบ่ได้ดอกนี่ไทยบ่ได้ถูกจับเด้นี่เบียด
ใช่ตอนซื้อเพื่อนนี้
โอ้บ่อันเป็นลอตเตอรี่ครับผม ลอตเตอรี่เพิ่นมาขายเฮียน
ได้หลายอยู่บ่เขียด
ก็พอได้กินอยู่นะ เบิ่งร้านค้ากันนะ เป็นร้านตำปลาครับผมร้านหน้า เดี๋ยวรีวิวรถก่อนถ้า นักสะสมเห็นนะเบ้ย นักสะสมเห็นนี่ราคาสูงบ่ครับนี่ตีราคาเนี่ยนี่รถคันนี้ ตีราคานะครับเท่าไหร่ครับรถคันนี้คลาสสิกมากๆรถรุ่นอิหยังครับผมก็บ่รู้จักซื้อเหมือนกันนะ เบิ่งภายในครับ พวงมาลัยก็เปลี่ยนครับเป็น Honda นะ คลาสสิกมากๆครับบอกเลย เบิ่งทั้งหลังครับทั้งหลัง ยังเดิมๆเบิดพี่น้อง เดิมๆเบิดครับ <laughs> เดิมเบิดครับห้างไปไหนก็ยังบ่ทันได้เปลี่ยนอยู่พี่น้องกระจกก็เด้ คลาสสิกว่ะ
เข้าใจดี
ตีราคาเลยครับรถคันนี้ ได้เท่าไหร่
ไอ้มัดบ้า
เอาไป เอาไป ห้าหมื่น
ฮะเท่าไหร่ก็
ห้าหมื่นห้าหมื่น
เอาเปิดเบิ่งกันนะ
เกิดจากไหนเนาะบัตร เกิดจากไหนล่ะเจ้าของรถ
อ้าว
กดกดตรงนี้
มันขาดสีเปิดบ่เป็นดอกนี่
โอ้ ยแบบนี้
เบิ่งภายในพี่น้องโอ้ ไปรับน้องมาแต่กาญนะจ๊ะบุรีพุ่นนี้มึงยานี่ บ่ได้ไปรับอยู่พุ่นดอกว่าแต่ว่ามาลงรถอยู่นี่นะ
เอาเอาไปห้าหมื่นเนาะ
หาหมื่นบ่นี่
เออ
ว่าพอซื้อเถอะวะหาหมื่น
เอาบ่ เอาไปเถอะขี้ไปให้นี่นะ
เสียงเสียงก็เปิดได้พี่น้อง
มันก็ตอกนี่ให้เพิ่นเบิ่งได้ไหม
โอ้เหลี่ยมหยาบหยาบอยู่พี่น้องเฮ้ยอย่าไปเปิดเด้ติดลิขสิทธิ์เขาเรียบร้อยได้ข่อย
หืมผมไม่ได้บ่
บ่ได้ดอก โซ่บ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวสิเหรียญบ่ขึ้นเนาะ พี่น้องก็ท่าต้อนรับหลาย นี่เป็นร้านค้าครับอันนี้เอียงนี่ เอียงนี่แบบได้นี่ แบบได้ โอ้ร้านหน่อยครับ เป็นในความรู้สึกได้มาบ้านเกิด
ก็รู้สึกว่าดีจักหน่อยครับ
ดีจักหน่อย
อืม
คือบ่ดีมากๆ
ก็ดีดีอยู่ดีพอสมควร
โอ้ดีพอสมควรนะ
เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวเด้อดูหาขี่เลยเดี๋ยว
เดี๋ยวจะให้ชมรถครับพี่น้อง รีวิวนะ
มาส่งตลอดแถว
รีวิวเนี่ยวะ
รีวิวว่าจังไหนล่ะบัด
ให้สตาร์ทเครื่องให้เพิ่นเบิ่งกันนะ
สตาร์ทบ่เป็นเดี๋ยวหามัน
ไปไปลองเบิ่งกันนะ
หามันค่าเกียร์อยู่พากูแล่นลงพุ่น
โอ้ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวไปถลอกยังไม่รอดนี่ โอ้พี่น้อง สงสัยหมากัดเด้อนี่คิดว่า
มายังสิไปกัดไฟได้แขวบ่เหีย
โอ้ ไก่ตีวะนี่ ไก่เตะฮะ เอาแม่ โอ้ขาดสิ
เอาแล้วมึงแบบมันมาแต่ไสอ่ะ
ฮะ ขาดอาจารย์ ว่าจะไปสอบเขาเลยสอบอันตอน
มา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 รีวิวน้ำกินขนาดที่หมูปลาซิวด้วยด้วยสวยไหนแซ่บแท้
โอ้ได้ยังกินวะ
หมูปลาซิวอีบนที่เป็นแต่แซ่บเนี่ย
โอ้ปลาซิวยังมันกันนะ
ปลาซิวปลาซิวอย่างวะปลาซิว
ปลาซิวน้ำเค็มหนึ่ง
อืม
ปลาซิวน้ำเค็มนะ
ยังนี่ พักยังนี่ <laughs> ข้าวกินข้าวสั่นปลาซิวสั่น โอ้เอาน้ำน้ำน้ำมาแต่ทางไก่เพิ่นหิวเข่าวนักว่าสั่นเอาคำไม่ไงกันนะ โซ่ไปกันนะ
สู้ไหมบด
ไม่ดูอีก
กำตาสวดกันนะ
โซ่ไป
เดี๋ยวเขาหาว่า เขาเป็นคนบ้าเดียอีก
น้องบดก็รอแท้
ไม่ธรรมดา
ฮึ
โซ่ไปคำไม่ไงกันนะ
น้องบดว่าเอาไปอ้วนขึ้น
อืม
อ้วนอยู่ว่าตัวจริง
โอ้แซ่บมากว่าสั่น
อ้วนเนาะ
นี่อย่างนี้อันนี้ นี่อย่างนี้อันนี้
ที่แรกว่าที่แรกว่าอีพาไปบ้านนาดูนครับบางอย่างนี่แต่ว่ามาเห็นเอื้อยอยู่นี่ก็ เปลี่ยนแผนใหม่
มาเด้อมาเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อ พี่น้องเออ
โอ้ยแซ่บหลาย
อืมต้นป่า
อิหยังวะ จำปลาแดกบ่นี่วะ
ปลาอืมปลาแดกปิ้งปลาแดก
โอ้ปลาแดกอิหยังนี่อู้ปลาซิววะนี่
นี่เด็ ปิ้งปลาแดกก็บอกพริกหน่อย
โอ้เป็นตาแซ่บใช่ปะ
ครับดู พักค่ะต้นน่ะ
คัก
มาเด้อพี่นิดหน่อยเคยกินบ่ จ้ำปลาแดก
จำปลาแดก <laughs>
อเมริกาเคยพอบ่ปลาแดก
โอ้นี่นะครับบรรยากาศ
คำละโตผมตัวนี้ปลาซิวนี่
นี่เขาเรียกไง
โอ้พุ่นมาตุ่มมาโฮมกันอีกแล้วพุ่น
ผักพาย
พี่น้องมาแต่ไสแหน่เนาะบัดทีนี้เนาะ
อ้าวกินข้าว
พี่น้องมาไสนี่พี่น้อง
เฮ้ยนั่น
โอ้มาทางไหนแหน่เนาะนี่
หวังอะ
อย่างนี้หน่อยนี่ไปไสนี่
ฮาริด
ฮะ
ไอ้โบด
โอ้รถขาดสีกว่า
ไอ้นาย
บรรยากาศครับบรรยากาศ
เรียกความร้อน
บ้านหน้าครับ
อ่ะมันลอยอีหลีเลยนะเนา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 ะ
เกี่ยวข้างหน้ามันสวนมา
นี่ยัง
ว่า
หนูอันอันนั้นว่า
ไปใส่ป้าไปใส่
เอาก็ได้ลูกกูให้ได้ใส่ไหน <laughs> กี่เดือนหลานเด้
ถามแม่มันใช้มือแต่ห้อง
มึงมาพากูไปบ่
ไปใส่วะ
หาบักขาม
โอ้หาบักขามมาสั่น
ไข่ยังวะ
ไปหาบักขามได้นี่เออ
บ่โอ้หาบักขาม
ไข่ห้างกินเขาว่ามึงกินลอยๆกูเลยออกมาก็แต่กูก็นอนอยู่
โอ้ยเดี๋ยวรอแมงบุกไปส่งเมียกู
กูก็นอนอยู่แล้วกูไข่คือกันแต่ว่ายังนี่น้ำยังนี่
เอ๊ะ
เว้ารอเว้ารอ
รอรอ
สวด สวดอยู่นี่
ไม่ใช่ไก่อะไรวะ
สวดอยู่บ่วะ
ท่านผู้ ไม่ท่านผู้ชมนี่ตกใจเลย
ใส่โซ่เขียวกันวะ
ไปยังก็คือว่าพอกันหลายคน
โซ่เขียวกันนะ อู้มันจะแซ่บเนาะ อันนี้บ่มีการ เอาก็สิตัดต่อจักหน่อยครับผมแต่ว่า บ่ได้ตัดออกนะ ถ่ายแล้วลงเลยครับเพราะว่านี่เป็นหม่องลงคลิปประจำครับเพราะว่าสิมี Wi-Fi นี่ครับหน้าติด Wi-Fi
อันนี้เจ้ามาตาใส่ดอกมันมาพอพระเข่าอะว่าทื่นเลย
เคเลยอันนี้ยังนี่
ต้มน้ำไม่อัด
โอ้ต้มหน่อไม้อัด กินง่ายอยู่ง่ายดีว่ะ ป่นปลายังนี่
ต้นปลาข้อว่ะ
บน บนปลาสลาม
ผมกินแต่ป่นปลาทูครับอยู่เฮือน กินแต่ปลานี่ขิง โอ้คักคักคัก สุดยอดมากครับเดี๋ยวฝากไว้ซ้ำนี่เนาะเอาปิดคลิปให้นะที แนวไหนของตัวนี่
ปิดคลิปสลอนเลย <laughs> สลอนสถานี
โอเคครับผมไปมา
Goodbye
ไปมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้บ้าวอย่างนี้บ้าวบด บ้าวบดครับผมอยู่กาญจนบุรีว่าซั่นนะ
กาญจนบุรี
โอเคครับผม